สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ก็วันนี้ เดี๋ยวผมจะพามาดู เครื่องดนตรีของผมที่เหลืออยู่นะครับ ว่ามีเหลืออยู่อะไรบ้างนะครับ ก็ ชมกันเลยครับ ครับก็ตอนนี้ก็ ที่เหลืออยู่ก็มีกีตาร์ไฟฟ้าอยู่ตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ เป็นยี่ห้อ แมคลอเรียสนะครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ก็ ก็เก็บ ไว้แล้วครับ ไม่ค่อยได้เล่นแล้วครับ สายสายอะไรผมก็ พับเก็บหมดแล้วครับ แล้วก็มี เอฟเฟกต์เหลืออยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นเสียงแตกนะครับ ยี่ห้อ อะไรวาเลตัน ครับ ก็ กีตาร์ตัวนี้ผมก็ สั่งมาจากใน ในเน็ตนะครับ พอดีเห็นลายมันสวยดีก็เลย อยากจะลองสั่งมาดูนะครับ แต่ก็ไม่ได้เล่นอะไรนะครับ ก็สั่งมาเล่นนิดหน่อยก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ว่างเล่นนะครับ สายสายอะไรก็เก็บ พับหมดแล้วครับ ตู้แอมอะไรก็ไม่มีนะครับ ก็ขายเพื่อนไปหมดแล้วครับ ก็จริงๆแล้วผมก็มีกีตาร์อยู่หลายตัวนะครับ แต่ก็ ซื้อมาแล้วก็ขายไปหมดนะครับ เพราะว่าช่วงหลังๆก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ ก็เหลืออยู่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ครับก็หลังจากที่พาไปให้ดูกีตาร์แล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็เพิ่งตื่นนอนนะครับ ผมอาจจะรุงรังยังไม่ได้อาบน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ กี่โมงบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมง กินกาแฟกันครับ ก็ตะกี้ที่ผมให้ดูกีตาร์ไปก็เป็นกีตาร์ เหลืออยู่ตัวเดียวนะครับ จริงๆแล้วกีตาร์ผมก็มีหลายตัวนะครับ ก็ ซื้อมาแล้วก็ขายซื้อมาขายเล่นไปเบื่อขายเพื่อนบ้างให้เพื่อนไปบ้างนะครับ ก็อย่าง นะครับก็เอฟเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับก็เป็นตามจริงแล้วผมก็มีเอฟเฟกต์อยู่เยอะนะครับ เป็นเอฟเฟกต์ที่เป็นเป็นแผงนะครับเป็นเอฟเฟกต์ก้อนนะ ก็ มีอยู่สองชุดนะครับชุดแรกผมก็ขายเพื่อนไปขาย เป็นเพื่อน buddy กันนะครับตอนนี้ก็ ไปอยู่ที่สุรินทร์แล้วนะครับ เอฟเฟกต์ก้อนของผมก้อนนี้ก็ไปอยู่ที่สุรินทร์แล้วนะครับ ส่วน เอฟเฟกต์อีกชุดหนึ่งชุดหลังนี่เป็นชุดของ Boss นะครับก็ถือว่าเป็นชุดที่ผมซื้อแพงที่สุด ตั้งแต่ซื้อเครื่องดนตรีมาก็ว่าได้นะครับ ก็รวมๆแล้วก็เป็นหมื่นนะครับก็มีหลายตัวนะครับ แล้วก็ตัวล่าสุดที่ไปซื้อมาอันนี้ ราคาถูกนะครับผมสั่งมาจากในเว็บเหมือนกันนะครับ ผมซื้อมา ราค ถ้าจำไม่ผิดน่าจะราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่อยากจะบอกว่าเสียงดีมากครับ เล็กกระทัดรัด พกใส่ถุงเสื้อไปสบายได้เลยครับ ผมชอบนะครับเล็กๆ ตัวเดียวก็เอาอยู่ครับมี delay อีกสักตัวหนึ่งนี่ก็ เล่นได้ โซโล่ได้ทั้งวันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องกีตาร์ของผมนะครับให้ฟังนะครับ กีตาร์ตัวแรกในชีวิตของผมก็เป็นกีตาร์โปร่งนะครับ ซื้อตอนสมัยเรียนเทคนิคนะครับปวส ยี่ห้อ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นยี่ห้อเมโลดี้นะครับ ยี่ห้อเมโลดี้ ซื้อมาในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเป็นกีตาร์โปร่งตัวแรกในชีวิตนะครับ ส่วนตัวที่สอง เป็นกีตาร์ไฟฟ้าครับ ยี่ห้อ Adonis ซื้อ ตอน ตอนนั้นผม ไปอยู่ที่จังหวัดยะลานะครับ ก็ไปเรียนที่ราชภัฏยะลานะครับ ก็ซื้อตัวนี้ไปซื้อที่หาดใหญ่นะครับ ตอนไปก็นั่งรถไฟไปซื้อเลยครับขึ้นรถไฟที่ สถานีรถไฟที่ยะลานะครับก็ไปซื้อที่หาดใหญ่ ตัวนี้ผมยืมตังค์ของเพื่อนนะครับเพราะว่าตอนนั้น ตังค์ก็ไม่พอนะครับแต่อยากได้ ยืมเพื่อนมา สี่พัน นะครับ แต่ แต่ราคากีตาร์มันตอนที่ซื้อมาตอนนั้น หกพัน หกพันเจ็ดร้อย บาทยี่ห้อ Adonis นะครับเป็นกีตาร์ ทรง Fender ทรง Strat อะไรพวกนี้นะครับ สาม single coil นะครับ คือตอนนั้นที่ไปซื้อก็ยังไม่มีความรู้เรื่อง กีตาร์อะไรมากมายนะครับยังไม่รู้ ว่าปิกอัพ ทำไมถึงมีหลายตัวทำไมถึงมีเป็นอันเดียวว่ามันเสียงมันต่างกันยังไงคือตอนนั้นก็ยังไม่มีความรู้อะไรนะครับแต่ก็ ชอบเสียงของกีตาร์ไฟฟ้านะครับก็เลยไปซื้อตัวนี้มา ราคา หกพันเจ็ดร้อย บาท ยืมตังค์เพื่อนด้วยน่าจะ สี่พัน นะครับแล้วก็เพื่อนก็ให้ผ่อนให้เดือนละพันเดือนละพันนะครับ ก็ผ่อนให้หมดแล้วครับตอนนี้ ส่วนตัวที่สาม ตัวที่สาม น่าจะเป็นยี่ห้อ Ibanez นะครับรุ่น จี โอ ก็เป็นรุ่นถูกของ Ibanez นะครับซื้อมา น่าจะ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับเป็นกีตาร์ตัวสีดำนะครับ ซื้อที่ แถวสวนพลูในกรุงเทพนะครับคือตอนนั้นผมก็ เข้ามาอยู่กรุงเทพแล้วนะครับก็มาซื้อที่กรุงเทพแถวสวนพลู ตัวนี้ผมก็เล่นไปพักหนึ่งแล้วก็ขายไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับตัวนี้ ขายไปพร้อมกับเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ ที่เป็นแผงของผมที่เป็นก้อนๆมีสามก้อนชุดนี้ก็ขายไปให้เพื่อนยกชุดเลยนะครับตอนนี้เพื่อนก็พาไปเล่นอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ส่วน ตัวต่อมาก็เป็น ยี่ห้อ น่าจะเป็นยี่ห้อ Squier นะครับ Squier ซึ่งตัวนี้ถ้าใครดูในคลิป ในช่อง YouTube ของผมก็น่าจะเห็นนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมก็ถ่ายคลิปลงอยู่ หลายคลิปเหมือนกันนะครับเป็นยี่ห้อ Squier แต่รู้สึกว่าตัวนี้ น่าจะเป็น Squier ปลอมนะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้มีความรู้เรื่องอะไรว่าของแท้ของถูกอะไรนะครับ ก็ซื้อมา จำไม่ได้เหมือนกันราคานะครับก็น่าจะอยู่ราคาไม่เกิน ห้าพัน นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้แหละ ตัวนั้นตอนนี้ก็ขายเพื่อนไปเรียบร้อยแล้วครับขายไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท อ๋อส่วนยี่ห้อ อาโดนิสที่ว่าไปซื้อที่หาดใหญ่ก็ตัวนี้ก็ ผมก็ให้เพื่อนไปนะครับไม่ได้ขายนะครับพอดีเพื่อนก็ชอบอยากได้ก็ ก็ให้ไปนะครับก็ไม่ได้ขายนะครับ ส่วนตัวที่ว่า Squier ตัวต่อมานี่ก็ขายเพื่อนไป หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ พอขายตัวนี้ไปเสร็จปุ๊บ ผมก็ไปซื้อตัวใหม่มา เป็นยี่ห้อ Schecter ตัวนี้ไปซื้อที่นู้นเลยครับ ศูนย์รวมเครื่องดนตรีเวิร์กนครเกษมนะครับแต่ตอนนี้เขาก็น่าจะ เลิกเลิกขายแล้วนะครับเครื่องดนตรีแถวนั้นเห็นได้ข่าวว่านะครับพอดีผมก็ไม่ได้ไปนานแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ซื้อมาเป็นกีตาร์ที่ซื้อ แพงที่สุดในชีวิตก็ว่าได้นะครับ หนึ่งหมื่น สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ก็เป็นกีตาร์ที่เป็น Floyd Rose นะครับ แต่ก็ยอมรับว่ากีตาร์ตัวนี้เสียงดีมากนะครับ แต่มันมีปัญหายุ่งยากเรื่องพวกการตั้งสายนะครับ ผมรู้สึกแบบมันตั้งยากแล้วบางทีมันหงุดหงิดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยขายไป ผมขายไปที่เซียที่เซียรังสิตนะครับ ขายได้ไป เจ็ดพันห้าร้อย บาท ซื้อมา หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท แต่ขายไป เจ็ดพันห้าร้อย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เพราะเขาก็ยังให้ราคาที่สูงอยู่ ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าผมก็เอามาเล่นอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่บังเอิญว่าผมเป็นคนถนอมนะครับ เล่นก็เล่น ก็เล่นดี ไม่มีรอยขีด ไม่มีตำหนิ ไม่มีอะไร ทางร้านเขาก็รับซื้อนะครับ หลังจากที่ผมขายตัวนี้ไป ผมก็ไปซื้อ Squier มาอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบทรง พวกทรง Strat ทรง Fender อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไปซื้อมาที่ จำชื่อร้านไม่ได้ แต่อยู่ข้างๆกับ เดอะมอลล์ เดอะมอลล์บางกะปินะครับ อยู่ฝั่งข้างๆของเดอะมอลล์บางกะปิ ซื้อมาในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่เป็น Squier ยี่ห้อ Bullet อะไร ผมก็จำชื่อรุ่นไม่ได้แล้วครับ ตัวสีขาว แต่ก็เสียงดีนะครับ เป็นกีตาร์ที่ว่าเล่นง่ายทรง Strat แล้วก็ก็เสียงดีนะครับ ก็ตัวนี้ผมก็ขายเพื่อนไปอีกนะครับ ก็เล่นมาพักหนึ่งแล้วก็ขายเพื่อนไป ขายไปพร้อมตู้แอมนะครับ จำจำไม่ได้เหมือนกันว่าขายไปเท่าไหร่ ก็หลังจากที่ขายตัวนั้นไปผมก็หยุดเล่นไปพักหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีกีตาร์เล่นนะครับ ก็นานเหมือนกันนะครับ ก็เป็นน่าจะ ปีเกือบเกือบสองปีได้นะครับ ที่ไม่เคยแตะกีตาร์เลยนะครับ ก็มือนี่ก็แบบแข็งหมดเลยนะครับ ก็หลังจากที่ซื้อตัวนั้นมาไอ้หลังจากที่ขายตัวนั้นไปก็ไม่ได้เล่นอยู่พักหนึ่งบังเอิญก็ผมก็เข้าไปดูในในเฟซในอะไรครับ ก็ดูไปเรื่อยๆก็บังเอิญไปเห็นเขาโฆษณาขายยี่ห้อนี้นะครับแมคลอเรียสที่ผมไปซื้อมา พอดีเห็นตอนแรกผมก็ไม่ได้อยากได้เลยแล้วครับ แต่พอดีเห็นลายมันสวยครับ เห็นเป็นลายไม้ลายอะไรแล้วก็ก็เลย อยากจะลองซื้อมาตั้งเล่นๆอะไรแบบนี้สักตัวหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เล่นอะไรมากมายหรอกครับ ก็เลยตัดสินใจสั่งซื้อไป แล้วเขาก็มาส่งให้ถึงที่ห้องเลยนะครับ ก็ซื้อมาราคา สามพันแปดร้อย บาท แต่ก็ยอมรับนะครับว่าเป็นกีตาร์ที่เสียงสุดยอดครับ เสียงดีมากเลยครับ ผมก็สั่งมาพร้อมกันเลยกับเอฟเฟกต์นี้นะครับ แต่ไม่ไม่แต่ไม่ได้สั่งตัวแอมมานะครับ นี่ วาเลตันเสียงดีนะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็น volume อันนี้ก็เป็นเสียง เสียงแตกแตกเยอะแตกน้อย อันนี้ก็เป็นเสียง เบส เสียงแหลม ก็ปรับง่ายครับ ก็คร่าวๆก็มีประมาณเท่านี้นะครับก็ กาแฟใกล้จะหมดแล้วนะครับ ผมมันนะครับไม่ได้สระผม เดี๋ยวก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมก็จะถ่ายไปเรื่อยตามสไตล์ผมนะครับ ไม่มีใครดูก็ถ่ายเล่นๆไปนะครับว่างๆไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับก็สวัสดีทุกคนครับ